สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Colourful Colour Yo ค่ะกับโยยุทธการจุลบลค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งโยจัดเอาไว้ให้เป็นวันของ Color Fun Funny ค่ะต้องพยายามย้ำว่าวันนี้เป็นวันของ Funny นะคะวันของความสนุกสนานค่ะ แล้ววันนี้นะคะ โยมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งมานั่งกับโย ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นต้องคิดว่ามาผิดวันแน่ๆเลย แต่วันนี้นะคะ ดรนรินทร์กรินชัยนะคะเลขาธิการของมูลนิธิศูนย์ฮอตไลน์นะคะ จะมานั่งกับโยนะคะ แต่จะมาพูดเรื่องราวอะไร แน่นอนจะต้องพูดถึงเรื่องราวที่กำลัง in trend ในวันพรุ่งนี้คือวันลอยกระทงค่ะน่าถ้ายังไงนะคะ เราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับวันลอยกระทง และทำไมดรนรินทร์ต้องมานั่งกับโยเน้นต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะในช่วง Color News ค่ะ ช่วง Color News ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Color News ค่ะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญอาจารย์มาอันนี้2 วันละ
ผิดวันป่ะ
เดี๋ยวคุณเปลี่ยนวันบ้างฮะ
ไม่ผิดวันป่ะ
ไม่ วันนี้เนี่ยคือด้วยความที่อาจารย์นะคะ เป็นผู้ที่มีอาวุโส
ไม่ใช่เอางี้เนี่ย
ที่สุดใน 3 วัน
มองงี้ดีกว่าว่ามาลอยทุกข์กันนะ
อ๋อ
อย่าไปทุกข์ไปโศกมากเออ
รอยทุกข์ให้หายไปนะคะ
ใครอกหักใครรักเขาข้างเดียวก็นะ
ค่ะค่ะก็ลอยไปนะคะลอยกระทงลอยกระเทยลอย
ก็ลอยไปซะเออ
<laughs> ไปเลย นะคะค่ะวันนี้เป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทง
ครับ
ก็เลยว่าเอ้ยอันนี้เนี่ยอยากจะเชิญอาจารย์มา เพราะว่าหนึ่งอาจารย์ก็นะคะเป็นที่เคารพรักของโย <laughs> นะคะในบรรดาวิทยากร
จะถึงขนาดต้องจุดธูปไปบูชานะ
จุดธูปไว้บูชาขึ้นนี้ไปเลย
ไม่ต้องจุด
ไม่ต้องค่ะวันนี้ก็เลยว่าอยากจะให้เห็นให้อาจารย์เนี่ยมาช่วยพูดคุยในเรื่องของวันลอยกระทงและแน่นอนนะคะในช่วงกลางของรายการนะคะในช่วงของ
ครับ
Color Talk เนี่ยเราก็จะมีพูดถึงประเด็นนิดนึง
ครับ
นะคะเพราะว่าข่าวเตือนมาเยอะ นะคะในเรื่องของ ทำไมลอยกระทงแล้วก็ต้องไปลอยอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะพูดในช่วงของ
ครับ
Color Talk อาจารย์ช่วยคุยหน่อยนะแต่เรามาพูดถึงเรื่องลอยกระทงก่อนอาจารย์
ครับ
เขาบอกว่ามีประวัติของการลอยกระทง ซึ่งหลายๆคนก็พอที่จะทราบมาว่าเริ่มต้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็จะมีนางนพมาศ
ครับ
นะคะซึ่งปีนี้ยังไม่ได้ไปประกวด <laughs> ยังไม่รู้ว่า ทางกล้านะอาจารย์ทางกล้าค่ะก็คือว่าเขาบอกว่าวันลอยกระทงนะคะคุณผู้ชมว่าต้องขึ้น15 ค่ำเดือน12ก็จัดไว้ว่าเป็นวันลอยกระทง บอกว่าการกำเนิดเนี่ยกำเนิดของการลอยกระทงเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเราได้รับ อิทธิพลนะคะมาจากประเทศอินเดีย
คือจากศาสนาพราหมณ์
ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะบอกว่าในสมัยสุโขทัยนะคะในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเรียกประเพณีลอยกระทงว่าพิธีจองเปลี่ยนหรือ
จองเปรียง
จองเปลี่ยน
จองเปรียง
เปลี่ยน
เปรียง
เปรียงเหรอคะเปลี่ยน
เปรียง จองเปรียง
เห็นไหมต้องเนี่ย
เข้าใจว่าเป็นภาษาเขมรนะ
เป็นคุณสอง เหรอคะ
จองเปรียง
หรือลอยพระปัทีป
ครับ
นะคะก็คือเหมือนกับว่าไหลเรือเหมือนเรือไฟอย่างนี้ปะคะ
ก็คือประทีปก็คือไฟก็คือลอยประทีปก็คือจุดไฟแล้วให้ลอยไป
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่สามารถกล่าวได้เนื่องจากว่ามันมีบันทึกเอาไว้ในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งในเรื่องของการเผาเทียนเล่นไฟค่ะ อือฮึ ดังนั้นนะคะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนามากขึ้นนะคะให้เป็นอย่างกับให้กับที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือมีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ นะคะก็แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกก็จะมีประวัติของ
นางนพ
นางนพมาศไม่กำลังทำ น้อง ก็เลยช่วยเลื่อนฉากให้แล้วก็ว่าคานไปคานมา แล้วเราก็บอกว่าจริงๆแล้ว
ไม่เดี๋ยวสา
คุณจะไม่คุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าแปลกๆไม่ใช่อะไรก็จะมีวิ่งไป
ท่านผู้ชมไม่เห็นไม่กำลังสาธิตท่าของนางนพมาศ
นางนพมาศอยู่ นะ
ถ้าแบบชาววัง
ถ้าสว่างนะคะเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยจัดกันเห็นน่ารักน่ารักค่ะนั่นนะคะก็จะมีเรื่องราวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกของพระร่วงที่คิดค้นกระทงดอกบัวขึ้นเป็นคนแรก
ครับ ครับ
นะคะแต่อาจารย์บอกว่าเห็นอาจารย์ก็มีไปอ่านในหนังสือเล่มอื่นๆมาเหมือนกัน
ครับใช่ครับคือจริงๆแล้วคือนางนพมาศเนี่ยจริงๆก็คือว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่บอกว่าพระร่วงเนี่ยพระร่วงนี่ไม่ได้หมายถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไม่ใช่แต่ว่า
อ้าวไม่ใช่เหรอคะค่ะ
ว่ากันว่าพระร่วงเนี่ยคือพระบรมไตรโลกนาถ
อือฮึ
นะครับในสมัยต้นอยุธยา
ค่ะ
แล้วก็คือนางนพมาศหรือว่าตัวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยที่จริงแล้วคือไม่ใช่ชื่อแต่เป็นตำแหน่ง
อืมอืม
เป็นตำแหน่งของสนมเอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวของ พระบรมไตรโลกนาถเนี่ย
ค่ะ
คือมีพระราชมารดาเป็นมาจากเมืองสุโขทัย นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าจริงๆประเพณีนี้มีมาตั้งแต่สุโขทัยแล้วแต่ว่าการลอยกระทงเนี่ยเพิ่งจะมามีตอนสมัยต้นอยุธยา
ค่ะ ค่ะก็นี่ก็คือมาอีกจากตำราหนึ่งนะคะเพราะว่ามีหลายตำราใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ใช่ ครับใช่
ค่ะว่า ประวัติของการลอยกระทงเนี่ยมาได้ยังไงเป็นมายังไงนะคะแล้วก็เขาก็จะถกเถียงกันเรื่องของนางนพมาศเยอะนะคะ
ครับ ใช่ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนมายังไงมีตัวตนหรือเปล่า
เป็นใครอยู่ที่ไหนมายังไงค่ะ ค่ะนะคะแต่ที่สำคัญนะโยตอนเด็กๆใฝ่ฝันมาก
ไม่จะเป็นนางนพมาศ
อยากเป็นนางนพมาศแต่ตัวอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วใครเขาจะให้เป็นคือถ้าเกิดว่านั่งอยู่บนกระทงมันคนต้องเป็นกระทงยักษ์อะค่ะ นะคุณจะกระทงเล็กๆคุณจะบรรจุโยไม่ไหว
ไม่แต่ พูดถึงว่ามันก็มีโอกาสที่ได้รางวัลนะเพราะว่า
ค่ะ
คือจะเป็นจุดเด่นไง
ใช่ไหมคะเด่นมากค่ะ
คือจะเด่นเป็นขวัญใจช่างภาพ
อันเป็นขวัญใจช่างภาพเป็นคือปกติก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นราชินีช้างฮะเพราะว่าตัวใหญ่เกินกว่าประกวดนางสาวไทย
<laughs> ครับ ครับ
เอาดีสักด้านหนึ่งฮะ
คือเดี๋ยวจะไปแย่งที่ยืนเขาหมดนะ
บอกว่าเหตุผลของความเชื่อของลอยกระทงเนี่ยเขามีมานะคะอาจารย์เขาบอกว่าเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แถมยังเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราบางครั้งเราก็ถ่ายพวกสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำใช่ไหมคะ
เพราะว่าพระแม่คงคาเนี่ยจะดูแลน้ำอยู่ ครับใช่
จริงๆโยก็ไปว่ามันเป็นนัยยะของคนสมัยโบราณด้วยนะคะที่ว่าให้เรารู้จักรักธรรมชาติ
คือที่จริงคนโบราณเนี่ยจริงๆแล้วสอนให้คนรู้จักรักป่ารักน้ำรักดินฟ้าอากาศอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้คือสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของอภินิหารเข้ามาเกี่ยวข้อง
อือ ค่ะ อือค่ะ
แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็บอกว่าเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทนะคะที่เวลาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะเสด็จแสดงธรรมโดยโปรดนาคพิภพและทรงประทับรอยพระบาทเอาไว้บนหาดทรายแม่น้ำนัมมทาน เขาจะนัมมทานทีค่ะ ออกเสียงถูกไหมคะ เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำสายหนึ่งใน
น่าจะนำมานาทีมากกว่า
นามนาทีนะคะบอกว่าในแคว้นทักขินาในบทของประเทศอินเดีย
นำมาทานาที
ใช่ค่ะของประเทศอินเดียนะคะเขาบอกว่าข้อที่3เป็นการสะเดาะเคราะห์ค่ะ
นาทีคือน้ำ ครับ ครับ
เป็นการลอยกระทงเปรียบเสมือนการลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าความโรคภัยไข้เจ็บอาการอกหักรักคุดอะไรเนี่ยก็ลอยไปกับน้ำไปนะคะก็คือมีการตัดเล็บใช่ไหมคะ
ครับ
ตัดเล็บตัด ผมนะคะทิ้งความทุกข์ความโศกไปนะคะบอกว่าเพื่อเป็นการบูชาพระอุปคตที่ชาวไทยภาคเหนือให้ความเคารพค่ะ
ผม ครับ
นะคะแล้วก็มีก็คือข้อที่5นะคะก็คือเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของไทยไม่ให้สูญเสียไปตามกาลเวลาซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยค่ะอย่างช่วงนี้ก็คือจะเข้ามาเมืองไทยเยอะมาก
คือเป็นที่รู้จักลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่รู้จักของนักท่องเที่ยว
ใช่ เดี๋ยววันไหนจะเอาเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษมาให้
ครับ
มีเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษด้วย
คือมีหลายเวอร์ชันนะ
มีหลายเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ครับ น่าจะมีเพราะว่าคือถ้าบอกว่าเป็นเพลงลอยกระทงปั๊บทุกคนจะรู้เลยนี่คือสัญลักษณ์ของเมืองไทยนะครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าทำไมไหมคะเพื่อนใน Facebook นะคะมา happy ลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยังบอกยัง
อยากมา
<laughs> ยังอยากมา
อยากมาไงเออ
มาลอยกระทงบอกว่าเพื่อความบันเทิงเริงใจเพราะว่าวันนั้นก็จะเป็นวันพบปะสังสรรค์
ครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่แต่ส่วนใหญ่วันนั้นจะไม่ค่อยพบเพื่อนน่ะสิ
คือเขาบอกว่าลอยกระทงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะพาคนรักคนรู้ใจไปก็เชื่อได้ว่าจะอธิษฐานร่วมกัน
อื ม ค่ะ
จะขอให้ได้แต่งงานกัน
แล้วถ้าคนไม่มีทำไงคะคนรักคนรู้ใจจะทำยังไงคะ
ฮะ ก็คงจะต้องไปกับเพื่อนมั้ง
เจอกันทุกปีเลยใช่ไหม
ไปกับลูกกับหลานอะไรเงี้ยนะ
นะคะค่ะเขาบอกว่าเพื่อส่งเสริมฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ค่ะเพราะจะมีการประกวดการแข่งขันลอยกระทง
ครับ ครับตรงนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่า นางนพมาศนี่คืออารมณ์กระทงเนี่ยคือเอกลักษณ์ไทย
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าตัวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้ที่คิดกระทงขึ้นมาเลยนะที่อินเดียไม่มีนะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
คือมันเป็น
นั่นที่อินเดียจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆลอยไฟเหมือนกับเหมือนขันใช่
เหมือนกับเหมือนขันน่ะ แล้วก็ใส่แค่เทียนลงไปแต่ว่าเนื่องจากว่าคือคนไทยเนี่ยประดิษฐ์ประดอย
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเลย
ค่ะ
คือมันเป็นคติเดียวกันแต่ว่าของคนไทยนี่ประดิษฐ์ซะสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคืออุตส่าห์นั่งทำกระทงอยู่เนี่ย
เพราะว่าเรามีต้นกล้วยเยอะมั้งคะ
นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของตัวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์มากกว่า
อือฮึ ค่ะ
นะครับในการที่จะคิดขึ้นมา
คือแต่โยอะยังมีความรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าด้วยความที่มันเหมือนกับว่ากลวยขมาเวลาคนไทยจะสมัยโบราณเวลาที่จะทำอะไรเขาก็จะมีเหมือนกับใบสีอะค่ะที่สำหรับไว้ขมา
ไม่แต่ว่ามันมีของหลายอย่างนะที่มันลอยน้ำได้ไม่เฉพาะหยวกกล้วยนะ
อันนี้หรือเปล่าคะ อืมอืม ค่ะ
คือสมัยก่อนนอกจากหยวกกล้วยอาจจะใช้อย่างอื่นด้วยก็ได้เพราะมันมีไม้ที่ลอยน้ำก็มีหลายอย่าง
อื ม อืม
นะครับ
นั่นนะคะอ๋อแต่ทำไมไหมคะทุกครั้งเนี่ยที่โยเห็นเนี่ยก็แต่มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวมานั่งช่วยกันทำกระทง
ครับ ครับ ครับ
นะคะตอนเด็กๆอ่ะ
ลูกๆหลาน
ชอบแบบนั่งมั่งประดิษฐ์กระทงพับกระทงแปะกัน
ๆที่โรงเรียนก็บังคับใช่ไหม
โอ้โหโอ้
คือก็ ลอยกระทงก็ต้องบังคับ
ลอยกระทงก็มานั่งทำกระทงกัน
แล้วพอทำเสร็จวันนี้พอทำเสร็จไปกลับไปบ้านก็บอกว่าก็คือครูก็ต้องบอกว่าวันนี้ให้ไปลอยกระทง
ให้ลอยกระทง
ไม่ว่ามันจะขี้เหร่ยังไงได้คะแนนน้อยยังไงก็ต้อง
ก็ต้อง คือ
เอาวันนี้ไปลอย
ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้การลอยกระทงเหมือนเป็นการประจานตัวเองว่าจะเป็นคนทำอะไรกระทงไม่สวย
แต่ทีนี้อย่างสมัย ยุคเราเด็กเนี่ยมันจะเป็นไอ้ยุคเราเด็กเรา
ค่ะ อยู่ไม่เราค่ะไม่เรา
คุณหรือผม
<laughs> ไม่เราค่ะอาจารย์
<laughs> ไม่แต่ยุคผมนี่ก็โฟมแล้วนะหันมานิยมโฟมแล้วแต่ว่ามาปัจจุบันเนี่ยเขาไม่นิยมโฟมกันแล้ว
อืมค่ะ อือหือ
เพราะว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นกระทงขนมปังพอปลาก็จะได้ทานไปคนกินไปทานไป
ครับ ปรากฏว่าปลาท้องแตกตายแล้วน้ำเลยเน่าถ้าเกิดเก็บไม่หมด
เพราะว่าบางทีเนี่ยคือมันไม่ทันตอดหรอกค่ะ
ครับ
นะมันไม่ทันตอดหรอกเพราะแต่จริงๆอะมันคือไม่รู้อาจจะเพราะว่ามันเป็นกระทงมันเป็นขนมปังที่สามารถที่จะเก็บไว้นานหรือเปล่าคะมันก็เลยแบบว่าย่อยสลายยากไปหน่อย
มันยุ่ยก่อน แต่ผมว่าเวลาที่ไปเดินดูกระทงพวกนี้ก็มันก็สร้างสรรค์ดีนะว่าเขาจะคิดอะไรออกมาขาย
อือหือ ไม่รู้ว่าปีนี้เขากระทงอะไรกำลังมาแรงเนี่ย
นึกไม่ออกเหมือนกันต้องไปสำรวจต้องไปสำรวจ
นะ อ๋อต้องไปสำรวจแฟชั่นกระทงซะหน่อยนะยังไม่ได้ไปสำรวจแฟชั่นกระทงเลยว่าช่วงนี้กระทงอะไรมาแรงคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทราบนะคะว่าช่วงนี้กระทงอะไรมาแรงนะคะโทรศัพท์มาบอกเราได้ในช่วงของ Color Jam นะเรามาคุยกันว่าเอ้ยวันนี้
ครับ หรือคิดว่าจะทำอะไร
เรา จะทำอะไรวันลอยกระทงนะคะเราจะไปลอยกระทงที่ไหนนะคะ
ครับ ไปกับใคร
แนะนำว่าแถวบ้านคุณเนี่ยตรงไหนมีที่ลอยกระทงเพราะว่าคนอื่นก็จะได้รู้บางทีไม่รู้ค่ะ
ก็ รู้สึกปีนี้ทางกทมจัดทั่วเมืองเลยนะ
อืม
ก็เต็มไปหมดเลยเห็นพอดีเมื่อวานมีโอกาสผ่านไป
ค่ะค่ะ
คลองที่อยู่หน้าวัดมกุฏชื่อคลองแล้วนะก็เห็นเขาก็มีตั้งตัว
อ่าค่ะก็คือแถวบ้านใครเนี่ยมีการจัดเทศกาลวันลอยกระทงเนี่ยก็ให้บอกเพื่อที่ว่าเผื่อที่ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆอ่ะจะได้ไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอยากจะรู้จริงๆว่าวันว่าเนี่ยเทรนด์การลอยกระทงปีนี้ กระทงอะไรมาแรงปีที่แล้วขนมปัง ปีนี้ไม่รู้คุกกี้หรือเปล่า
อาจจะขนมเค้ก
ขนมเค้กอุ้ยมันหมดก่อน <laughs> มันหมดก่อนนะและนอกจากนั้นนะคะอาจารย์ก็ยังมีอย่างประเพณีต่างๆเนี่ยก็ยังจะมีแตกต่างกันไปในแต่ละภาคนะคะซึ่งในช่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันอีกว่าจะมีภาคไหนนะเขาจะเรียกว่าลอยแบบไหนบ้างนะคะยี่เป็งก็ใช่
<laughs> ครับ ครับ ก็คือของทางเหนือ
ของทางเหนือยี่เป็งสวย
ของสุโขทัยเขาเรียกจองเปรียงใช่ไหม ครับ
ออกเสียงไม่ถูกภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษไม่ได้เลยค่ะนะคะแล้วก็ยังจะมีที่ภาคใต้
ครับ
นะคะที่ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน
คือมีทั่วไปอะ
มีทั่วไปแต่เขาจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะคะ
ครับ ถ้าเมืองตากก็มีกระทงสาย
ใช่ใช่กระทงสายคล้ายๆกับ
แล้วก็ทางไหนหนองคายมีหลายเรือไฟใช่ไหม
อินเดียนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ในช่วงนี้เหมือนกัน
อ่าฮะน่าไปทั้งนั้นเลยอ่ะแต่เสียดายไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไปไหนเพราะว่ารอคุณผู้ชมให้มาบอกก่อน
เออ เออ
ว่าพรุ่งนี้ไปไหนดีนะคะค่ะ
เมื่อ กี้ฟังนึกว่าแบบว่าเราจะรอคุณผู้ชมมารับไปเที่ยว
<laughs> คือจะรอเลยจะรอหน้าสถานีเลยใครจะมารับจะมารอหน้าสถานี
แต่หน้าสาธิตน่าจะรู้สึกลอยไม่ได้นะ
ค่ะ
คือน้ำมันเข้มนิดนึงอะสีเข้ม
ไม่กะว่าเดี๋ยวจะเอาเราเอาเนี้ยค่ะตอนเด็กๆเคยไงคะเอากระมังมาวางแล้วก็ลอยค่ะ
แต่เชื่อไหมวันลอยกระทงนี้ผมก็มีประเพณีของตัวเองนะ
ค่ะแล้วคุยช่วงหน้าค่ะว่าเพลงนี้
เออเดี๋ยวค่อยเล่าเออ
ค่ะในช่วงหน้านะคะเราก็จะมาพูดคุยนะคะกันในเรื่องราวของการลอยกระทงนะคะแล้วก็ขออนุญาตพูดถึงข่าวคราวที่จะต้องฝากกันเตือนหน่อยนะคะในช่วงหน้าในช่วง Color Talk ค่ะ